สวัสดีครับพบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ ในวันนี้จะมาบอกวิธีการตัดยอดลำไยคริสตัลนะครับ อันนี้ก็คือเราปลูกเอาไว้อันนี้ก็คือปีกว่าแล้วนะครับ จริงๆเวลาเราปลูกเนี่ยถ้าสูงประมาณ2 เมตรนะครับ เราก็ทำการตัดนะครับยอดเหมือนในกลุ่มพวกที่ต้นใหญ่นะครับ บางต้นเราก็ตัดตั้งแต่ตอนที่มันได้ขนาดนะครับแต่นี้เราจะทำให้ดูนะครับว่าการตัดยอดตัด ประมาณไหนอย่างไรนะครับ โดยต้นนี้จริงๆมันก็อายุเท่าต้นอื่นนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ ลำต้นครั้งแรกนะครับ มันก็เลยแตกขึ้นมาแล้วก็ช้ากว่าตัวอื่นนะครับ ปัญหาที่เจอตัวนี้หลักๆในสวนก็คือมีมดนะครับเนี่ยมดตัวนี้นะครับ มดแดงนะครับมดแดงตัวนี้ไม่ได้กัดนะครับ แต่ว่า นี่นะครับ แต่มันจะขึ้นไปกินน้ำหวานนะครับ และมันก็จะไปแอบอาศัยอยู่นะครับใน เปลือกของในใบเนี่ยครับไปแอบแล้วก็ทำให้ยอดนะครับ ไปดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยครับทำให้ยอดเนี่ยเสียหายนะครับ เนี่ยยอดเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เนี่ยดูดน้ำยอดแห้งนะครับ เนี่ย อาศัยดังนั้นนะครับ ถ้าเป็นต้นแบบนี้ เราจะต้องเปิดนะครับ เปิดก้าน ออกนะครับ แล้วก็เปิดใบตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มดมันมาแอบนะครับ แล้วมันทำให้ตายอดตัวนี้นะครับ เนี่ยมาดูตายอดนะครับ ตาแขนงตาเนี่ยจะขึ้นมา เป็นกิ่งใหม่ได้สวยนะครับ ถ้าเราไม่เปิดอย่างนี้ครับเนี่ย นี่ครับมดเข้ามาทำลายหมดเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับมดเข้ามาทำลายกินแขนงกินยอดหมดเลยดังนั้นเราก็ต้องเปิดนะครับ เปิดออกนะครับ จะเปิดออกนี่จะเปิดออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะ บอกวิธีการนะครับ แต่เราจะตัดยอด นะครับปัญหาของตัวยอดบางครั้งเราจะมีปัญหา มดนะครับ กำจัดได้ครับก็คือต้องให้โคนมันโล่งนะครับเปิดโคนโล่งแล้วเอาหาอะไรมานะครับ อย่าให้มันแอบอยู่ ในโคนต้นนะครับ เนี่ยมันก็จะเกิดแขนงขึ้นมาใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแขนงอย่างนี้เราก็ กิ่งนี้ตัดทิ้งออกนะครับ เปิดตัวนี้เราต้องเปิดให้โล่งก่อนเดี๋ยวรอรับแขนงรับกิ่งใหม่รับใบใหม่นะครับ แขนงตัวยอดตัวไหนที่เสียหายก็ตัดทิ้งออก นะครับ เหมือนเวลาเราจะตัดยอดนะครับ ลักษณะเหมือนต้นนี้ถ้าขึ้นมาต้นเดียวเนี่ยตัดยอดเนี่ยเราก็นะครับมาเลือก ปลายยอดนะครับ นะครับ ไม่ต้องตัดยอดที่แก่อย่างนี้นะครับ ตัดเฉพาะปลายตัวนี้นะครับ หยิบออกเลยนะครับ แล้วก็เราเอาเปิดใบออกเพื่อให้ตา ตำแหน่งของตัวนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นตัวยอด นะครับ ตานี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งยอด แล้วเราเปิดลอกลงมาอีกนะครับ ตาล่างก็เป็นอีกหนึ่งยอดนะครับ มันก็ได้ประมาณ3-4 ยอด แล้วแต่เราเปิดตาใบตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับมดเนี่ยจะมาใส่แล้วก็จะเข้าทำลายนะครับ เจาะ มันจะกินน้ำหวานนะครับ ยอดของยอดนะครับทำให้เกิดกิ่งและยอดเสียหายนะครับ ถ้าต้นเล็กๆ เราพยายามแต่งอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้คือตาค่อนข้างที่จะเสียหายหมดแล้ว เปิดใบออกนะครับ เพื่อให้มันโปร่ง อย่างที่ผมบอกก็คือบางครั้งเราดูใบเต็มสวยนะครับ กิ่งเยอะสวยแต่เนี่ยครับ พวกนี้จะแอบอาศัยอยู่นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยมันกัดถ้าไปกัดกินนะครับ นะครับ ยอดก็เสียหายหมดเลยนะครับ ดังนั้นพวกนี้เราก็ต้องมาเปิดออกนะครับเนี่ยยอดเสียหายเราตัดทิ้งนะครับ ตรงนี้เสียหายมันก็จะเกิดแขนงจากข้างล่างขึ้นมาใหม่นะครับ บางครั้งในสวนที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ตัดยอดเลยเนี่ย มันก็เกิดลักษณะนี้แล้วก็มันก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็มาทำการเปิดให้มัน นะครับ ถ้าต้นเล็กๆต่ำๆแนะนำให้เปิดลักษณะนี้นะครับ เปิดให้จนเห็นใบนะครับ อย่างนี้ แล้วก็มันก็จะแตกนะครับ จากยอดตัวนี้นะครับ มันก็จะแตก ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับ ดูต้นนี้ก็ได้นะครับ พอยอดมีปัญหาเนี่ยครับ มันก็จะแตกได้หลายกิ่งนะครับ แต่ละกิ่งเวลาติดลูกก็จะติดปลายยอดปลายกิ่ง มันก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็น10กว่ากิ่งนะครับ ในหนึ่งต้นที่จะติดลูกรอรับการติดลูกนะครับ ติดลูกติดดอกในครั้งต่อไป แต่หลังจากนี้ก็คือเราจะกำจัดในกลุ่มของมดก่อนนะครับ เพราะว่าหลักๆเห็นหลายต้นนะครับปลายยอดเริ่มมีปัญหาเพราะมดขึ้นไปกินนะครับ ยอดอ่อนนะครับ ขึ้นไปดูดยอดอ่อน ขึ้นไปดูดน้ำหวานแล้วก็ทำลายยอดนะครับ เนี่ยเหมือนต้นนี้ขึ้นไปทำลายยอดค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นเราต้องเปิดให้โปร่งนะครับ เปิดให้โปร่งเสร็จแล้วค่อยกำจัดพวกมด นะครับ แต่ถ้าต้นใหญ่ต้นโตแล้วไม่เป็นไรนะครับ การเจริญเติบโตเนี่ยมันยอดมันจะไปเร็วกว่านะครับเหมือนต้นนู้นใหญ่แล้วยอดยังไม่ค่อยมีปัญหา พวกเล็กๆเนี่ยพยายามช่วยเหลือให้กิ่งยอดของเขามีเยอะก่อนนะครับ โอเคครับนี่คือวิธีการตัดยอดนะครับลำไยคริสตัล ถ้าต้นต่ำต้นเตี้ยเนี่ยเราตัดแล้วเปิดเปลือกกีบใบออกนะครับ ถ้าต้นใหญ่แล้วไม่เป็นไรครับ มันก็จะแตกตรงพุ่มของมันนะครับแปลงนี้นะครับนี่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ประมาณเดือนพฤษภาคมครบ2 ปีนะครับ ก็ปีหน้า อันนี้65 66นะครับ ปีหน้าก็น่าจะเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับบางในกลุ่มของบางต้นนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ ก็น่าจะเริ่มมีบ้าง ครับโอเคฝากติดตาม YouTube ช่องปราชญ์แม่โจ้ด้วยนะครับผมเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ